Terrifying, it's terrifying.
ให้โยกับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวัง KaiNoi แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรี่ย์หนึ่งร้อยวันวันที่เก้า หรือวันที่สิบนี่แหละน่าจะวันที่สิบนะ อ้าเหนื่อยจัง ตอนนี้ยังลงไปถึงวันที่เท่าไหร่วะวันที่เจ็ดอยู่เลยหรือวันที่แปดวะเจ็ดใช่ทุกคนจำได้วันที่เจ็ด ยังลงไปถึงวันที่เจ็ดอยู่เลยนะก็ตอนนี้ก็ อีกสิบห้านาทีเนี่ยจะสี่ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีบ เล่นรีบไปแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจะไม่ทันก็ขอมาตีทางด้านกิลเลตก่อนแล้วกันนะ ไปไปไปเล่นด่านอันนี้พอแล้วด่านเดียวพอ <laughs> ด่านเดียวพอ พอเลยด่านเดียวพอเลย คาบัตบุดด้า ไอเราก็ไม่รู้นะว่าทำไมเวลาเราว่างมันชอบว่างตอนเกมจะหลีวะ โถเลย มามามารีบตีรีบตี ข้ามันเจ้าบ่าวโยมทูตข้ามันบ่าวโยมทูต เรียบร้อยไปต่อ stage หลักเลย stage หลัก เอามามาตีเลยตีเลยตีเลยรีบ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  <laughs> วัยรุ่นใจร้อน <laughs> เฮ้ยถอดใจ ก็อันนี้ก็ อี พี สิบแล้วแต่ลง อี พี ที่เจ็ดก็ดองไว้ประมาณสามคลิปนะถ้าเป็นซีรีส์หนึ่งร้อยวันนะแต่ก็ยังมีคลิปอื่นที่ดองไว้อีกนะก็ประมาณห้าคลิปนะทุกคน ห้าคลิปที่ดองไว้ ก็นั่นแหละก็จะเน้นเป็นดองคลิปไว้ก่อนละกันเพราะว่าไอ ผมเปิดเรียนแล้วใช่ปะล่ะมันไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปถ้าวันไหนผมไม่ได้อัดเนี่ยอย่างน้อยเรายังอุ่นใจว่ายังมีคลิปลงอ่า แต่แบบพอดองแล้วมันก็ค่อยๆเยอะขึ้นตอนแรกดองแค่คลิปเดียวเออ แต่พอดองเรื่อยๆแล้วคือ คือแบบมันเยอะขึ้นเออทุกคน ไปตีมังกรตีมังกร ตีมังกร เพราะว่าถ้าตีมังกรเราชนะได้แน่นอนเพราะว่าเรามีพุทธาธาตุน้ำอยู่ ถ้าเราไปตีตัวอื่นไม่แน่ใจว่ามันจะมันก็ไหวแหละแต่ว่ามันนานไง <laughs> จากการมันพุทธาหมัดเดียวจอดเอาเอาเอาอ้าว อ้าว ท้อเลย ท้อเลย ท้อเลยสรุปพุทธากู โล่อย่างเดียวบ่าวยมทูตกูฆ่าหมดเออเยี่ยม <laughs> ท้อ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทางด้านอะไรต่อวะเล่น พี วี พี ทุกคน พี วี พี พี วี พี ไปไปไป พี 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 อ๋อได้ได้มาสี่สิบเพชรโอเคเยี่ยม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 อ๋อเจอทีมนี้ไปเลยไปเลยไปเลยน่าจะไหว น่าจะไหวซาริยู หรือเปล่าวะ ไหวอยู่ไหวอยู่ แล้วทำไมไม่อัญเชิญพุทธาออกมา เออ พุทธาออกมา บ่าวยมทูตไปอีกตัว เอ้ย บ่าวยมทูตนี่มันแทงดีอยู่นะเนี่ย แทงดีอยู่นะ เออ ก็มันเป็นแทงดิ เออ ไม่แทงดีได้ไง ไอเราก็พูดอะไรงงๆนะ <laughs> แล้วก็ไปต่อที่ที่ที่ อ่า ย่อยของเลย ย่อยตัว ย่อยตัว ไปย่อยตัวกัน ย่อยตัว ย่อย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  ไปย่อย ย่อยอะไรดี ย่อยของแล้วกัน ย่อยของ อ่ะย่อยไปเลย มีสี่อันย่อยไปเลย เออ ขี้เกียจ มันนาน เดี๋ยวมันนาน แล้วก็อัปเกรดไปด้วยแล้วกัน อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดห้องผลิตวัสดุไป เวลห้า เวลห้า อ่ะฮะ อัพเกียร์ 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 เกียร์อะไรสักอันเถอะ เร็วๆเถอะ รองเท้า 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 อัพรองเท้า โอ้โห ของไม่มี อัพรองเท้าอีก อัพอะไรก็ได้สักอันหนึ่งตอนนี้ เอาเป็น อ่า ข้อมือแล้วกัน มันไม่ใช่แหวนสิ คลิปที่แล้วผมพูดว่าแหวน อันนี้มันคือเข็มขัด เออ เข็มขัดรถแร่ เออ ไอเราก็เรียกซะแหวน ท้อเลย อ่า แหวนรถแร่ <laughs> ไม่ใช่เข็มขัดรถแร่ แล้วก็อัพตัว อัพตัว อัพตัว เร็วๆ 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 รีบไปไหนเนี่ย รีบไปไหนเนี่ย ไม่รีบได้ไง อีกแปดนาทีรีแล้ว เร็วๆสิ ชักช้าอยู่ได้ คุยกับใครเนี่ย อ๋อ คุยกับตัวเอง เยี่ยมเลย อัพอะไรก็ได้สักตัวตอนนี้ อันนี้ตันแล้ว โอ้ my god ทันไหมเนี่ย โอ้ ทันอยู่แล้ว อัพอะไรก็ได้ อ่ะ ยัดไปเลย ยัดไปเลย หมดหรือยัง โอเค ครบแล้ว โอเคไป รับ รับ รับอีก รับ รับยาวๆ รับ โอเค รับอันนี้ด้วย ล็อกอินสามวัน แล้วก็รับอันนี้ด้วย อ่า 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 แล้วก็รับอีก รับอีก รับกบ รับกบ อ่า เร็ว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  ทำเวลา ทำเวลา เล่นหอคอยต่อ หอคอย หอคอยอนันต์ อ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ไป เร็ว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  ฆ่ามัน ฆ่ามัน แล้วเราไม่ลืม เอ้ย แล้วเราก็ลืมกดเพื่อนมาด้วยไง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เร็ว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  <laughs> โคตรรีบอ่ะ เออ โคตรรีบอ่ะ อันเชิญนะวะ ไป ไปเร็ว พุทธะ จัดการมัน พุทธะ เร็ว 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 ทำเวลา ทำเวลา น้อง ทำเวลา ทำเวลา เออ สวย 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 ทำเวลา ต่อ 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 เร็วสิ ชักช้าว่ะ เร็วสิ เออ โหลดอะไรช้าๆ ไปต่อ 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 กดเลยไม่รอ แล้วก็ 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 แล้วก็เอาเพื่อนไปด้วย เอาเพื่อนสิ ไม่ใช่จะดูตัว เออ เอาเพื่อน เอาเพื่อน เออ ดีแหละ กดไป กดไปตัวฉัน <laughs> เพื่อนของเราก็คือตัวเราเองเยี่ยมเลยไปฆ่ามัน ฆ่ามันไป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 ช่องไหนดีไปไปไปช่องนี้แล้วกันไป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 ฆ่ามันฆ่ามันโหมาทั้งเลมทั้งเอมิเลียแล้วก็ทั้งเดียโบเลยนะโอ้โหครบเซต จัดการจัดการจัดการ จัดการมันจัดการสิ อีกสองตัวอีกสองตัวฆ่ามันฆ่ามันเบา เบาฆ่ามันโยมทูตเออสวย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 เยี่ยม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  ทำดีทำดีทำดีทำเวลาทำเวลาทำเวลา โอเคโอ้เบียเกลือเออได้กบมาเยี่ยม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 ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ย โอ้ยอีกห้านาทีทันไหมเนี่ยทันสิมาขนาดนี้แล้วเร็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 ว ทำไมเกมมันโหลดช้าจังวะ ไปมันไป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  ไปไป สวยสวยสวย โอ้โหทีมนั้นเบาอนุบิสสองตัว เยี่ยม อ๋อมันน่าจะเป็นอ่ะ ที่ไอเวลาอัญเชิญแล้วออกมาพร้อมกันสองตัวหรือเปล่าไม่รู้นะเร็วๆเถอะเออไม่ต้องมาสนใจมันหรอกเร็วๆเช้าอ่ะ ปล่อยได้อีกตัวเดียวนะทุกคน ปล่อยได้ศูนย์แล้วอ่ะเออปล่อยไปไม่สำเร็จช่างมัน อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยไม่สำเร็จก็ช่างแม่งเออ เฮ้ยแต่ก่อนเราจะเสร็จเรากดเริ่มใหม่ได้ <laughs> เราโกงเกมไปรอบนี้เราจะไม่เอาเพื่อนไปนะเพราะว่า เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเอาเพื่อนไปมันเกินแน่นอน ปล่อยได้ยี่สิบตัวอ่ะเราปล่อยเลนละตัวพอ <sighs> ท้อใจเร็วเร็วเร็วทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย เร็วเร็วเร็วตีตีตีเออตีตีไปตีไปตีไปโอ้ตาย ตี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  ตีเร็วสิตีเร็วสิชักช้าว่ะ อ่ะพุดด้าไปตัวละเลนเลยแล้วกัน โอ้ข้างล่างข้างล่างนี่เยอะเลยเอาพุดด้าไปช่วยเอาบาวไปช่วยด้วยเอาไป น่าจะเสร็จเลยปะเนี่ยเออใช่เสร็จเลยอยู่เลนล่างหมดเลยเอออัญเชิญเป็นเลนล่างหมดเลยแล้วกัน จัดการมัน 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 เร็วสวยโอเคสวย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 นี่แหละวิธีการโกง <laughs> เยี่ยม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  ชนะชนะเอ้ยถึงเมื่อกี้เราเพจเราก็สามารถเริ่มใหม่ได้แต่ถ้าเราชนะเราก็เริ่มใหม่ไม่ได้เออยกเว้นจะรอวันถัดไปแล้วกลับมาเล่นใหม่ อ่าท้อใจเหนื่อย เออเหลือเหลือเหลือ พี วี พี เอ้ยไม่ใช่เหลือกิววอเออตีกิววอตีวอก็คือแบบกิววอผมแม่งตีกันมั่วมากเลยไอ้กิวผมเนี่ย ผมก็เลยบ่นไปในแชทกิวนะ นั่นแหละใครอยู่กิวผมก็โดนผมบ่นไปแล้วกันเออ จัดจัดไปก่อนเร็วๆจัดไปก่อน มีสี่ตัวก็ใส่แม่งสี่ตัวนี่แหละ ซึ่งแนวหลังเขาค่อนข้างเปราะบางมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาเป็นสู้กับทีมนี้แล้วกัน แต่ว่า ถ้าไอดีหลักอะเปราะบางมากเลย แต่ว่าไอดีรองนี่สิ สู้ไหวปะวะ ไม่เป็นไรไหวไม่ไหว เร็วสิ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 เล่ช้ามากเลย โอ้โหเทมไม่เข้าเลย เทมไม่กระดิกเลยทุกคน ทีมเราก็คือมีบุดด้าตัวเดียวที่แบกแล้วทุกคนก็แน่นอนอยู่แล้วว่าสู้ไม่ไหว ไม่ถ่วงเวลานะทุกคนไม่ถ่วงไม่ถ่วงแพ้ก็คือแพ้ <laughs> ก็ เดี๋ยวเล่นแค่ตาเดียวพอเพราะตอนนี้มันห้าแปดแล้ว ถ้าเล่นอีกตามไม่ทันแน่ๆทุกคนไม่ทันแน่ๆอ่าท้อใจ ก็เดี๋ยวพูดปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่องวาง KaiNoi ด้วยนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะ แล้วก็กดติดตามด้วยทุกคน อย่าดูเฉยๆนะ กดติดตามด้วย จะหมดเวลาแล้วห้าเก้าแล้วทุกคน ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ปิดท้ายด้วยความพ่ายแพ้ของป้อมนะทุกคน ไปเจอกันคลิปต่อไปฮะ บาย